การนำเทคนิคการปะติดไปใช้ในลักษณะต่างๆ การนำภาพปะติดเทคนิคต่างๆไปใช้นะครับ ใช้ได้นะ โดยที่เทคนิคการปะติดนั้นส่วนใหญ่นะครับ เราจะนำไปตกแต่งนะ เป็นงานตกแต่งซะมากกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของสถานที่หรือสถาปัตยกรรมนะครับ ตกแต่งแล้วเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยนะครับ ผลงานที่นักเรียนทำนะครับ ไม่ว่าจะปะติดจากกระดาษ หรือปะติดจากวัสดุนะ ดังภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับ สามภาพเนี่ย นะ โดยหลักแล้วเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนนำไปใส่กรอบแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถนำไปประดับห้องต่างๆนะในบ้านในตึกในอาคารต่างๆได้นะครับ อ่าประเภทต่อไปครับนักเรียนครับพื้นทางเดินนะครับหรือที่เราเรียกว่าตัวหนอนนักเรียนเคยเห็นไหมครับพื้นตัวหนอนนะฟุตบาทต่างๆนะครับก็จะเอาหลักการของการปะติดเนี่ยนะครับไปใช้นะโดยการเรียงลงบน ปูนนะพื้นปูนใช้ปูนเป็นตัวเชื่อมแทนการใช้กาวเห็นไหมครับ นะดูสวยงามครับเราเอาเทคนิคทางศิลปะไปใช้นะเราก็จะได้ออกมาดูดีเลยครับ ประเภทต่อไปครับนี่เลยประดับผนังนะส่วนใหญ่เราจะใช้กระเบื้องนะในการประดับผนังบ้านของเรานะครับนี่คือ ลวดลายของกระเบื้องที่เอาไปประดับในห้องน้ำต่างๆนะครับนะสร้างความสวยงามให้กับห้องน้ำของเราได้ดีเลยทีเดียว ต่อไปครับบอร์ดหรือป้ายประชาสัมพันธ์นะนักเรียนจะเจอเจอมากเลยที่โรงเรียนของเรานะหรือตามที่เราไปดูต่างๆเขาจะมีป้ายมีบอร์ดอย่างนี้ติดนะครับเขาก็ใช้หลักการของการทำภาพปะติดนั่นแหละครับเห็นไหมเอามาติดลงไปบนแผ่นรองรับนะครับ ต่อไปครับเอามาประดับสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่นักเรียนเห็นนี่คือเครื่องมุกนะครับ เรียกว่าเครื่องมุกเลยเพราะใช้เปลือกหอยมุกนะครับมาตัดเป็นชิ้นๆแล้วมาติดลงไปบนสิ่งของนะครับ ที่เราต้องการประดับส่วนใหญ่จะเป็นของไทยนะเรียกเรียกเรียกอย่างว่าอะไรนะเครื่องมุกนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูบนสถาปัตยกรรมบ้างแล้วครับประดับสถาปัตยกรรมที่นักเรียนเห็นนี่คือพระปรางวัดอรุณนะครับ นี่ครับลวดลายที่ชัดเจนของพระปรางวัดอรุณจะใช้กระเบื้องเคลือบในการทำลวดลายนะครับ ต่อไปครับนี่คือกระจกสีเราเจอเจอได้แทบทุกวัดเลยนะครับ นะเอากระจกมาติดลงไปนะครับเนี่ยครับลักษณะของกระเบื้องกระจกสีเป็นสีๆนะครับเป็นกระจกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอามาต่อกันอย่างเห็นภาพเมื่อกี้เป็นวัดพระแก้วนะครับส่วนนี้ก็คือกระจกสีที่เป็นลักษณะของโบสถ์คริสต์นะติดตามซุ้มหน้าต่างนะครับ ยังมีอีกมากมายนะครับ ที่นักเรียนเจอเจอในชีวิตประจำวัน นักเรียนลองไปสังเกตดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย